ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็มาพ้อกับบ่าวราญครับสาวนงคือเก่าครับ บ่าวราญสาวนงพาพี่พาน้องเขารอบป่าคือเก่าครับ ครับก็สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลก ครับมื้อนี้ก็พ้อกันเสาร์วันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกครับ เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ครับบ่าวราญพาพี่พาน้องเขารอบป่าคือเก่าครับ ครับไปรอหาเห็ดกับบ่าวราญอีกครับ กลับมาหากับพ่อนะครับ ตอนแรก เห็ดปลายขาวเนาะมื้อนี้เนาะ
แกงก็ได้ซุปก็ได้จ้ะ
ผมมาแกงก็แกงได้ครับ ดอกงามๆอยู่ เป็นมามื้อนี้ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งดีครับ ฝนก็บ่ตกดอกมื้อเช้านี่ ก็สิพายุก็สิออกแล้ว ครับก็ไปลุ้นเบิ่งกับบ่าวราญครับลุ้นกันยาวๆว่ามื้อนี้บ่าวราญสิหมานบ่ ได้เต็มตาอีกบ่ครับ แต่ฝนบ่ตกใส่ดอกก็สิงามดีครับ
ก้อนมันก็อยู่สูงๆก้อนมันก็ได้ มองมันก็ห่มอยู่นี่นี่เมื่อก้อนอยู่สูงกว่าโลก
ครับ ปลายขาวบ่
ปลายขาวเลยนะ
ปลายขาวเห็ดซุปเนาะ
ซุปก็ได้ แกงก็ได้
หมดบ่หมดจอกกัน
มันนี้ บ่คือเนาะ โอ้นอนโจะ
<laughs> ย่างมื้อนี้เปลี่ยนทิศทางย่างใหม่ บ่ได้ไปคลองเก่าครับ มื้อนี้ลำบากแน่มันไปลำเลาะจ่ายผู้ ปีนขึ้น โขดหินโขดไปครับ นั่นน่ะเป็นจั่งใดดอกใหญ่
อันนั้นน้ำเขียวเอาอยู่เอาไปซุป
ดอกเขียวมันจะดอกใหญ่นะ ดอกงามดี อืม ต้มซุปยามแล้งเนาะยามบ่มี ครับมื้อนี้พอแต่เห็ดหลังเขียวเห็ดซุปครับมื้อนี้ หลังเขียวปลายขาว เมื่อวานบ่ได้
ว่าเขามาบ่หอดเนาะ
แม่นขอนนี่ว่านขึ้นมา
แต่ไม่เนี่ยใส่กับลงมือก่อน นี่เตรียมอุปกรณ์มาใส่เต็มที่แต่บ่มีเห็ดได้จ้ะมื้อนี้
พอแต่เห็ดจะมีอยู่ เอาเป็นเห็ดซุปครับมื้อนี้
เดี๋ยวดีแกงไหนอยู่ดอกเนาะ
ขอนนี่ออกไปสุดขอนเลยครับ
เอาดอกเนาะ
ออกมา ครับมัน
มันนี่เอาบ่เอา
แต่เน่าเขาออก หนอนจอครับ เอาไปก็เอาบ่ได้ครับ
ไปกระเจาะเฮ็ดให้นอนเจาะดอกอื่นจ้ะ แล้วอีกจ้า
นี่ครับ ออกไปสุดขอนไปเลยครับ
เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆก่อน ไปทายตอนก็ได้
เดี๋ยวเบิ่งก่อน เนี่ยเป็นเห็ดรังเขียวแล้วครับเป็นเห็ดซุป ไปสุดขอนเลยครับ ครับ
เขียว
หลังเขียวครับ ขอนเดียวกันครับเก็บมาของหันนี่แหละครับ โอ้ยมาหวานเนาะ
พอดี งามปลายขาวอยู่แต่มันก็ยังสิแกงได้อยู่
ปลายขาว มาเกียงกับเกียงได้ ดึงยากเลย
หยาบมาก
อยากเหนียวเนี่ยนะครับเพราะว่า เป็นเห็ดหลังเขียวเลย พอเห็ดหลังเขียวก็เอาหลังเขียวนี่ละ
นี่มาค้อนได้กับเปลี่ยนเพิ่นเนาะ
แม่น
ขึ้นมาสวยนั่นล่ะจ้ะ
มันก็ขึ้นมาสวยแน่
อื่นก็สิได้หยุดจ้ะไปฉีดวัคซีน
เป็นมาล้านกับสาวนงกับฉีดวัคซีนเข็มสองครับ
เลื่อนเพิ่นมาหลายนัดแล้วจ้ะ
นัดก่อนนี่ก็เลื่อนมาแล้ว
เฮ็ดออกใส่พอดี หวดก่อนนี่ก็ได้
รอบนี้ก็พอดีเนาะ
รอบนี้ก็เฮ็ดออกอีก
ก่อนนี่คือสิเต็มตาเนาะ
เต็ม แต่มันใหญ่ดิ
นี่แต่ดอกใหญ่ๆครับ ฝนตกค่ำแม่เตี้ยจังว่านอนจ่อไว้เนาะ
ดอกงามดีเด้อ หลังเขียวอยู่แต่ว่าดอกสวย
ซุปที่พอดีแสบเลยทำเนาะ
กินอยู่มื้อแลง
กิน
<laughs> ว่าร้านนี้กินดีแฮงเฮ็ดนี่
ถ้าถ้า ถ้าซุปให้กินก็กิน ซุปเองเดี๋ยวบ่ได้กิน
เฮ็ดบ่เป็นติ
อืม เฮ็ดบ่เป็น กำลังซุปแซ่บละทำนี่ มัน มันสิบ่บ่แหมกแห้งคือแบบเป็นดอกอ่อนเนาะดอกว่างพอดี ดอกอ่อนผู้เฒ่าเพิ่นว่า ซุปดอกอ่อนหลายมันก็ สิ
แล้ว
สิแล้วบ่ไปได้กินครับ ใส่งาหอมๆโอ้
มันจะปลาเนาะ
อืม ปลาคอเนาะ
ปลาอยู่สาเฮานี่
ปลาคอไป ซุปใส่จักโต
โอ้ย
ดึงเมื่อยมือดิ
แขนยังห่างเลย บ่เมื่อยดอกให้มันมีอีกเบิ่ง
ขอนนี่เขามาสุดก่อนบ่ออกเลยออกบ่หลาย ออกออกแต่ทางปลายนี่เนาะ แต่มื้อวันศุกร์วันศุกร์สิพอดีเนาะขอนเนาะ ครับ เต็มกระตาครับ
ดอกงามๆอยู่จ้ะ
ดอกงามๆเลยครับ ครับเฮ็ดขอนเดียวเต็มตาเลยครับ ครับยังอยู่
ถ้าน้องก็ฮ้อนแฮงจักถอดเสื้อห่อหน้าจักเอาหยังห่อแหน่เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลังอยู่จ้ะ มื้อนี้อากาศ
มันเอาเนี่ยแดด
อบอ้าวแฮง
ฝนตกแล้วแดดออกมาเฮ็ดบดสิออกอีกอยู่ดอกครับ มีอีกรอบอยู่ว่าจักเฮ็ดบด
แต่บ่ตัว
รอลุ้นกันเบิ่งไปยาวๆครับ
กดติดตามไว้จ้ะ
แต่สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวราญกับสาวนง บอกอีกครับมีแต่ปลายเขียวเลยครับหลังเขียว
ตัวนี้ปลายขาวได้แกงได้
อ๋อปลายขาวอยู่บ่ เอาผู้มักแกงก็แกงได้ แต่ว่าสำหรับผู้เฒ่ายำบ่ได้ดอก ตัดขาออกครับ
มันคือนี่แกงแบบแซ่บเนาะบ่าวราญเนาะ
แม่น รุ่นถ้าผู้ ผู้เขียวดีนี่ยำปวดๆได้ครับ
เอฟ ซี หลายท่านก็พี่น้องหลายท่านก็อยากให้ส่งไปให้กินนะจ้ะ เก็บเฮ็ดเมื่อกับมือต่อมือเนาะจ้ะไปก็ไปขายแถวบ้านเบิดทุกมื้อบ่ได้บ่ได้เหลือไว้บ่ได้ฟิตไว้เด้อจ้ะ ก็สิว่า
เพราะว่ามาฮอดบ้านเพิ่นก็ <laughs> เพิ่นสั่งไว้ก็มีอยู่ครับนำบ้าน
ก็สิว่าสั่งยามใดก็บ่ได้กินสั่งเฮ็ดนำบ่าวราญ
<laughs>
บ่เคยได้เหลือไว้จ้ะไปฮอดก็คือเบิดเลย ขายแถวบ้านก็เบิดก็เหลือไว้กินแหน่ให้พี่ให้น้องกินนำจ้ะ
โอ้ดอกไง
โอ๊ย ออกบ่ได้
ใหญ่เลยเนาะ มันสองมึง
กำลังแกงกำลังแซ่บแบบหมู่บ้านเฮาแกงอะ
สองยังขาวครับ แม่น
แซ่บดี
ครับนี่ครับ นี่ก็คือต้นธรณีเย็นเนาะครับเนาะพี่ใหญ่เป็นว่า เพิ่นบอกให้บ่าวราญขุดเอาไปปลูกอยู่
ต้นหนึ่งสองต้น
สองต้น สองต้นอยู่นี่ครับหน่วย ลักษณะหน่วยเพิ่น
ปลูกเป็นสิริมงคลจ้ะ
ครับ บ้านลมเย็นเป็นสุขครับ คือผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า
มาลานบ่เมื่อบ่
เมื่อดอกเดี๋ยวสิย่างเฝ้าทาเฮ็ดก้อนซี่ก้อนนี่ออกก้อนเกนหินก้อน
ขอนแบบใหญ่เลยจ้ะ
ก้อนใหญ่แห้ง เอามันออกนี่สามตากับ
นอนอยู่นี่เด้อสันเด้อ
ไปก้อนซะ
เมื่อก่อนเด้อ มาลาน
ก้อนแบบใหญ่ครับ
ท้องฟ้าปลอดโปร่งแห้งอย่างมื้อนี้ ถ้าน้องฮ้อนจัก ถอดเสื้อห่อหน้าเด้อก็หาเสื้อมาห่อเด้อก็หาผ้ามาห่ออยู่จ้ะ ฮ้อนแห้ง
อ้าวเห็ดหนังเขียว ขาวกับโบขาวแท้เนาะ เริ่มเลย ฝนตกใส่
เราก็งามไปได้แล้ว
ดอกบ่งามเลย
เอาไปตากแดดไว้ ทุบมันได้บ่ได้ก็เอาดึงทิ่มไป ดึงทิ่มไป
ดอกมันบ่อันนี้มันแดงอยากแดงเนี่ย
อืม แต่บ่เอาที่ไปเน่าใช่ไหม
ดอกแดงมันอยากเปื่อย
เอาไป เกิดมั้ง
อ๋อผมมึงแน่ครับดอกเห็ดครับ มันจะเห็ดซุปเนาะ
สุดแล้วเอาไปเก็บไว้ ดอกมันงามเนาะ
ใส่ถุงเก็บไว้ซุปยำแหลก แต่ดอกใหญ่เลย ออกกี่คอนกินหลอน
โอ้ย ดึงหนาสิ
มันเหนียวเตี้ยครับ
แม่ลานกับใจดำแห้งบอกกระตามมาให้เลย
เออโอ้ยใส่พลังงานแห้งสา สานุ่งมัน ครับ ก็สวยเติบแล้วครับ จักโมงยันสานุ่ง
สิบเอ็ดโมงพอดี
ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้วครับก็จะได้พาพี่พาน้องลงเมื่อแล้วครับยัง หลายผู้แหละมื้อนี้บ่หมานปานใดครับก็หมาน
ตาหนึ่ง
หมานแต่เห็ดซุปครับมื้อนี้หลายเห็ดปลายขาว แต่ว่าผู้มักแกงก็แกงได้ครับ ครับก็จึงไปถ่าเบิ่งช่วงบ่าวราญปิดคลิป ท้ายคลิปครับ นี่พาพี่พาน้องลงเมื่อแล้ว มื้อนี้ก็จะได้พาพี่พาน้องลงเมื่อแล้วครับ ครับก็มาเบิ่งยอดเห็ดของบ่าวราญครับมื้อนี้ ครับมื้อนี้ก็สิเป็นส่วนมากก็เป็นเห็ดปลายขาวแล้วครับเห็ดซุปเห็ดซุปแน่แกงแน่ก็ได้ครับ ผู้เขียวดีแน่ก็แกงได้ครับ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับว่านบ่าวราญขึ้นไปบ่ฮอด เพราะว่าเมื่อวานนี่สิพอดีอยู่ เมื่อวานนี่ขึ้นไปฮอดบ่มีแนวกระตาใส่เนาะเลยโง่ลงมาก่อน
แม่น
ครับ ขอขอบคุณ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคำติชมเข้ามา เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวราญกับสาวนงเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งกัน ครับ คลิปนี้ก็ ก็สิฝากไว้เพียงเท่านี้แหล้วเนาะครับเนาะ ครับก็พ้อกันคลิปใหม่มื้อใหม่ ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ